ฉันภูมิใจพอใจที่ได้เป็นกระเทยไผ่สิว่าเยาะเย้ยกระซาตะเวยกระซาตะเวยปาก และใส่อย่างสวยแบบอดทน สั่งสังคนสังคนดูถูกกระเทย ไผ่สิเว่าหรือไผ่สิว่ากระซ่างดอกค้าฉันบ่สนใจ เป็นกระเทยแล้วมันผิดหมองใด เป็นกระเทยแล้วมันผิดหมองใดไผ่รับบ่ได้กระตายโลดเดอร์สูโลกนี้มันขาดสีสันถ้าบ่มีหมูฉันแล้วก็ล่องเบิงดูบ้านใดบ่มีกระเทยถือว่าเชยเชยบ่ทันหมูเดี๋ยวนี้ก็ออกแพร่แพร่พันธุ์เพื่อนสาวทั้งนั้นก็แต่งอยู่พูดพูดไปสู่หมอลำบังดูขนาดครูสอนเต้นก็ยังเป็นกระเทยเป็นบ่คะแม่คะ เดี๋ยวลงเนื้อ คุยก็ต้องเว้ย ใช่ มองใดมวนเฮาก็พากันไป สร้างความสดใสมันผิดไผ่อยู่บอกค่ะ เดี๋ยวนี้เขาย่อมรับมาแล้วด็อกเตอร์ด็อกแตวเขาออกหน้าออกตาฉันเองก็ภูมิใจตัวฉันพูดให้กีดกันก็สร้างเขาหรอกนะ ลูกผัวพ่อใดก็เอาย่ามเมาก็เมามวนกันเฮฮาไปเที่ยวบ้านนั่นบ้านนี่ฟ้อนหนาเวทีกับมูฉันนี่ล่ะคะเสื้อเหล่าข่าวเรียกผู้บ่าวย่าหมอลำยาวเขาออกการลีลาชีวิตจิตใจกระเทยมันไปเลยๆแล้วบ่มีปัญหา ถ้าจะให้ฉันเป็นผู้ชายฉันขอยอมตายและยอมตายดีกว่า ถ้าจะเอาฉันต้องเอาผัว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 กันยังว่า แม่นบ่ค่ะแม่ค่ะ
มาได้ตั้ง120ค่าเบียร์
เดี๋ยวรอยข้าวค่าเบียร์2 ขวด
ใจ
ลูกผัวพ่อใดก็เอาย่ามเมาก็เมามวนกันเฮฮาไปเที่ยวบ้านนั่นบ้านนี่ฟ้อนหนาเวทีกับหมูฉันนี่ล่ะคะซื้อเหล่าข่าวเลี้ยงผู้บ่าวย่ามหมอลำยาวเขาออกการลีลาชีวิตจิตใจกระเทยมันไปเลยๆแล้วบ่มีปัญหา ถ้าจะให้ฉันเป็นผู้ชายฉันก็ยอมตายยอมตายดีกว่า ถ้าจะเอาฉันต้องเอาผัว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 กันยังว่า แม่นบ่ค่ะองค์หญิงค่ะ ฉันภูมิใจพอใจที่ได้เป็นกระเทยไผ่สิเว่าเยาะเย้ยก็สร้างตะเวยก็สร้างตะเวยปากคนมอง แบบอดทน สั่งสังคนสังคนดูถูกกระเทยสั่งสังคนสังคนดูถูกกระเทยขอบคุณค่ะได้แล้วค่ะค่าเบียร์2 ขวด ขอบคุณค่ะได้เพิ่มมาแล้วไข่2 ขวด
เบิร์ดแล้วแอปเปิล แล้วตีหมอลำ ลูกแปลว่าเท่าแล้วแม่นบ่ค่ะ ไม่เท่านะ
มาแล้วโอ้คุณยุทธศักดิ์ เพิ่มพร จะไม่กลับแล้วครับได้ข่าวว่าจะอยู่ศรีเกตถาวร ได้ข่าวว่าจะอยู่ศรีเกตแล้วครับ ตอนไหน กลับแล้วใช่ไหม เห็นบอกว่าจะ
เอ หักบ่าวบองอีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบองอีสานใต้ หักบ่าวบองอีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบองอีสานใต้น้องหักหักจนหัวใจน้องหักหักจนหัวใจสิเฮ็ดจังใดจะสิได้เป็นแฟน ตัวน้องนี้ก็นักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่บอกคนชายแดนตัวน้องนี้ก็นักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่บอกคนชายแดนอยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนกัมพูชา เลือกเอาแม่ เอ บองจ้าบองจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีน้องนี่ก็สัญญาบองจ้าบองจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีน้องนี่ก็สัญญาอย่าเป็นแฟนกับอายทั้งใจว่าอย่าบอกอายเป็นแฟนอย่างเขาว่าอยากอายเทวดาฟ้าดิน สาวอีสานเป็นคนฮักแท้เห็นบ่าวค่ะแม่ฮักจนหมดสิ้นสาวอีสานเป็นคนฮักแท้เห็นบ่าวค่ะแม่ฮักจนหมดสิ้นแต่ว่าภาษาน้ำอายบ่เป็นแต่ว่าภาษาน้ำอายบ่เป็นอยากให้สอนร้องเล่นเพลงกันตืม เอ น้องเป็นสาวอีสานน้องพัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ที่นี่น้องแสนปลื้มน้องเป็นสาวอีสานน้องพัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ที่นี่น้องแสนปลื้มดินแดนนี้เพลงกันตึมน้องเป็นสาวเห็นบ่าวลองกันตึมดังเจ้าเพิ่มเพิ่มเป็นภาษาคำแม่ ต้องมนต์เขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนต์ของเขาหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องตาอีสานใจแท้ ผู้บ่าวก็แม่อีสานใต้ ที่เป็นสีมิดมิดแท้ เอาทำไม ขาดบ่คะแม่ เนื้อเพลงไปใส่พี่ พอแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนต์ของเขาหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องตาจะซาถึงใจแท้ต้องตาจะเต้นตึกตึกแท้ผู้บ่าวขแม่อีสานใต้ บักลาแก้มแดงเอ็งนาตะแพงเอาให้ ถ้าเอื้อยได้บ่มีเวลาสิตีต่อไป ตอนนี้ติงคิงบ่ได้ ปนกับกายของเอื้อยสิว่า มือมีขึ้นไปจังสี่
ตอนไหน ตอนไหนล้างรอเรือ
เนี่ยอย่าฝ่าหาว เลี้ยวโพด
ต่อเต่าไม่ดี
เอาพอดีพอดี
กรันต้องรอเรือกรัน
บักลาครับ บักลาครับ บักลาครับผัวเอ้ยลาบสิโทรกลับไปหาเด้อ บักลาจ้าบักลาจ้าเอ้ยอยากเจอถ้าในเด้ออย่าเฝ้าจอจอใจ เมื่อวันพระบ่ได้มีหนเดียวน้องย่านคุ้มตาเขียวหัวใจไหม บักลาครับฟังเด้อครับเอ้ยหักหลายผัวเอ้ยเพ้อได้ สิลอยไปบายแก้มเด้อ